จ้าเพื่อนๆจ๋าดูสิตกมาสามวัน วันนี้วันที่สี่แล้วตอนนี้ก็ลงปล่อยๆแต่ว่าสุกัญญาก็ทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ ดูสิ สุกัญญาจะไปซื้อของซุปเปอร์มาร์เก็ตดู น้ำหลากอีกแล้วนะคะ จะรอดไหมเนี่ยสุกัญญากลับมา โอ้ตอนนี้สุกัญญายืนอยู่กลาง สะพาน คาเตโลเนาะ หลังบ้านสุกัญญา ลมแรงมาก โอ้ยน้ำดูสิคะเพื่อนๆดู พายุ หนักจริงๆเลย เขาเรียกว่า มันก็เพิ่งจะเข้าหน้าฝนนะพูดถึงเนาะ อืม พาเพื่อนๆดู สักหน่อยนะคะ โอ้โห ดูสิคะ สุกัญญาก็คิดแล้ว ดูสิคะเพื่อนๆดู <laughs> อยากเป็นส่วนหนึ่งของ เหตุการณ์นี้นะคะ โอ้ยสุกัญญาจะรอดไหมเนี่ย ถ้าทางขากลับ จะเจอฝนหนักแน่เลยค่ะ ตอนนี้ก็เห็นไว้อยู่บนหัวก็เริ่มมีใส่เสื้อมากี่ชั้นเนี่ย <laughs> ไม่หนาวหรอกค่ะเพราะใส่เสื้อผ้าหลายชั้นนะคะ แต่ก็ลมแรง โหน้ำขึ้นเยอะมาก มันจะไหลไปตรงที่สุกัญญา อ่า ที่รีวะที่สุกัญญาพา พาเพื่อนๆไปดู อ่า ที่ว่ามีนักท่องเที่ยวแล้วก็ แล้วก่อนหน้านั้นก็มีฝนตกอยู่สามวันติดติดกันเนาะ แล้วมันก็เลยมีอ่า อ่าขอนมงขอนไม้เพียบเลย อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันค่ะสุกัญญาว่า เพราะว่าดูสิน้ำ ฝนตกล้างคาเต้นโลคาเต้นโลก็จะสี สีสดใสไม่มีฝุ่นเลยนะคะเนี่ย อีกหนึ่งบรรยากาศนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามสุกัญญาด้วยนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เช้าเช้าเช้า เดี๋ยวให้ดู สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยอยู่นะ ถึงจะน้ำหลาก แต่ก็สวยงามค่ะ เราจะอยู่ตรงนี้ดีกว่า